เอาละครับพี่น้องที่ยังหายใจทุกคนนะครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็มาพบกับ game Left four Dead นะครับในภาคนี้เราจะมาเล่น กับเพื่อนๆนะครับที่ยังเป็นเพื่อนใหม่ผมนะตั้งแต่ครั้งที่แล้วจำได้ว่าที่เป็นผู้หญิงนะครับคนหนึ่งแล้วก็ ใครก็ไม่รู้เพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะเขาเป็นผู้ชายนะครับโอเค ในครั้งนี้นะครับเราจะมาสามัคคีชุมนุมกันนะว่า เราจะไปรอดหรือเปล่านะ แบบนี้อีกแล้วเหรอ จับเวลาอีกแล้วเหรอ
Weapons here.
อันนี้อันนี้ อันนี้ระดับอะไรเนี่ย
ระวังดิฟสปาร์ตันนะ
Easy
แทงคนทีนี้ปิวออกศึกเลยนะ
อี อีตี้สุดๆเลยฮะอันเนี้ย แต่ต้องทำอะไรต่อ
อดแล้ว
ทำอะไรต่อเปิดประตูวะหรือรอซอมบี้ นั่นไงมาแล้วโดดได้ด้วยโดดได้ด้วยมาแล้ว โอเคครับตอนนี้นะฮะ เราจะไม่สนใจใครทั้งนั้น เดี๋ยวนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ขนาด easy แล้วเนี่ย ขนาด easy แล้วเนี่ย โอเคครับตอนนี้ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยแม่งมึนตึ๊บเลยนะ
มันมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วตัวเบลเลอร์เลย อะไรก็ไม่รู้ที่ระเบิดได้ด้วย โอ้โห
โอ้ my god
โอ้ยตายแล้วเหรออ้าย <laughs> เต็มหน้าเต็มตาเลยโอ้โห
ลาก่อย
โดดดิครับโอ้โห โหชิบหายนะ
โคตรยาก
ดองขี้ไปแล้ว ลาไม่ดีอีกแล้วนะฮะสุดยอด้เลย
โอ
<laughs>
โอ้คนอื่นเล่นไปถึง
เดี้ยงเดี้ยง
เหรียญทองได้ไงเนี่ย
เยอะโคตรโพ
ตั้งหลักก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขี้เกียจ
อันนี้ easy ใช่ไหมมีมีแบบว่าอ่อนกว่า easy ไหม
โคตรของโคตร easy
Easy easy
โหมันยากจริงๆอ่ะ
แต่มันมีปืนมีนี่มั้งแล้วใครกด
เอ้าก็บอกให้กด
เอาแล้วไง สงสัยต้องรวมๆกันไว้ละมั้งเพราะมันจะได้แบบว่าใกล้ๆกัน โอเคครับ เราเราจัดการข้างหลังนะฮะถุย เราจะเอาเปรียบเขาด้วยเออเราต้องแบบสายบู๊นะฮะ สายบู๊ซัดกำแพงร้อยนัด เอาไงดีครับจังหวะนี้เอ้ยไอตัวนี้มันมันขี่คอนี่หว่า ภาวนาอย่าให้มันมานะเฟ้ย โอ้โหเดี๋ยวดูโอ้โหปิวตกตึกเลยโอ้โห โดนตบปิวตกตึกเลยอ่ะ
โอ้ my god
ชิบหาย แบบว่าตบทีเดียวนี่คือแบบปิวอ่ะตกตึกอ่ะ
โอ้
แทบร้องไห้
โอ้ อีกคนตาสั้น
โอ้โหจับกระแทกพื้นอย่างรุนแรงเป็นไง หลับเลย
คิวเต็ม
นั่นไงโดนตบหัวเลย อุ้ย
โอ้
ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่น่าจะรอดนะเนี่ยสภาพเนี้ยนั่นไง
เฮ้ยทำลายสถิติเก่าได้แล้ว
เล่นห้องธรรมดากันเถอะ
พี่ดูเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆโดนซอมบี้กระทืบอ่ะนั่นไง
ไปเถอะ
โหหยุดหยุดซอมบี้เขาไม่ได้จริงๆนะสุดยอดเลย เอาไงดี
อีกสักรอบ
จะวางแผนยังไงหรือจะ
รอบสุดท้ายหรือเปล่า แกล้งระเบิด
ตรงไหน ตรงไหนมันก็ยากหมดอะนะแต่คือว่า ต้องเอาไงดีต้อง
กดเลยไหม
แล้วแต่แล้วแต่เลยจัดเลยก็ได้แล้วแต่
ใครใครจะกด อุ้ยจะกด ขอช้ากดก็ได้
กดตรงไหนอะ อ้าว โอ้โห เออเป็นความคิดดีๆนะใช้ระเบิดไฟในปากปลาข้างล่าง แต่มันไม่มีแล้วว่ะ เดี๋ยวลองลองมาล่อดูครับฝั่งนี้ นะคะลองเอาถังโดนดู น่าจะโล่ล่วง โอเคเราเข้าป้อมบ้างครับ โอ้โหตอนนี้ผมไม่อยากจะพูดอะไรเลย Good night
มาแล้ว
โอ้โหไอ้อ้วนมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยตกตกตก
เอาทำไอ้ได้ป่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวขึ้นมาก่อน สาวๆไหวไหมครับเนี่ย
ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวก็วิ่งหนีเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปแอบ
หาหาที่ก่อน แต่ระวังให้ดีด้วย อยู่ไหนอะอยู่ไหน
มันเล่นเราแล้วจ้ะ
อยู่ไหนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไป
ช่วยด้วย
แมวมีผี
โอ้โห แล้วอยู่กลางกองไฟด้วยนะ
แล้วใครเอาไฟมาครอบเราตอน
อ๋อทุกคน
Thank you
เดี๋ยวจะช่วยแป๊บ
เฮ้ยระวังจ็อบเอาตกถึง
ไม่หรอก ทุกคน
ไหนอะไหนไหน อ๋อเดี๋ยวนี้กำลังช่วยอยู่แป๊บนึง ช่วยเหลือสังคมเยอะมากตอนนี้ไอ้อ้วนไอ้ไอ้ตัวใหญ่มาแล้ววิ่งหนีขึ้นไปไอ้ตัวใหญ่มาแล้ววิ่งหนีขึ้นไปก่อน
โอ้ยรับรับโดนทุกอย่าง ลาก่อนทุกคน ลาก่อย
<laughs>
เอาไปเลยไปเลยก็ได้
โอ้โดน โดน
เรียกช่วยไม่ไหวจริงๆนะฮะบอกเลย
ไปเลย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 
โอ้โห
ขอหลับก่อนดีกว่า
โอ้โห
<laughs> แม่จ๋า
ยิงยากจริง
ผมไม่เอากระถิเอาหินกระแทกหน้าอีกโห จุดทำร้ายจริงๆเลย ว้า
ๆ
อันนี้ไม่ <coughs> ไม่ต่างอะไรกับไอ้นี่เลยนะเนี่ย อ่าใครหลุดไปอ่ะ
มีแต่ไหนมีจุดอ่อนมั่ง
เขาหลุดไปหรือออกจากเกมอ่ะ
ไปเล่นด่านธรรมดา
อืมจะไปช่วงแบบธรรมดา
อ๋อ จะไปเล่นดาบธรรมดาป่ะล่ะหรือยังไง เราจะเล่นแค่นี้
ตั้งห้อง
ไปเล่นด่านธรรมดา ด่านนี้ไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอเค โอเค ได้ครับผม มันมาแล้ว มาปะไม่มาใช่ไหม ตกใจได้ยินเสียงแล้วตกใจเลย โอเคครับ คลิปนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านที่ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย มันยากจริงๆนะฮะ